เฮ้ยไปปลากิน เร็วเร็วเร็ว
ไหน
คันนู้นน่ะคันนู้น
เออ
เร็ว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 พอดีเลย ย้อนด้วยย้อนด้วยเร็ว
บุญ
ปลากิน ส่งไปส่งไป มิวมิวมิว
พี่มิว
เร็วเร็วเร็ว
พี่มิวเร็วเร็วเร็ว
พอพอ
เร็ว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 
ไม่ไหว
เร็ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
Dektokpla
โอ้ถืออะไรกันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
นี่ค่ะปลาดุก
นี่ปลาไหล
นี่อกไก่นี่เลือด
โอ้ โหนี่มาทำอะไรเนี่ย
มาผัดเผ็ดกินครับ
ผัดเผ็ด
ไม่ใช่ <laughs> วันนี้เรามาตกปลาชะโดนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ก่อนหน้านี้เราเอาเหยื่อมาอ่อยไว้แล้วแหละแล้วก็วันนี้เราจะมาทดสอบเลยว่าเหยื่อชนิดไหนเนี่ยปลาชะโดชอบมากกว่ากัน
ใช่
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะชะโดอย่างเดียวหรือเปล่านะที่นี่คือบ่อทรายนะครับเราเคยมาที่นี่เนี่ยได้ทั้ง กระสูบชะโดปลาช่อนนะครับแต่ปกติเนี่ยเราตีเหยื่อปลอมเดี๋ยววันนี้จะลองตีเหยื่อสดบ้างนะครับ
ครับผม
นี่ บ่อทรายใหญ่ๆเลยไปเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์กัน
ไป
อันนี้ก็เป็นปลาดุกนะครับซื้อมาโลละ50นะครับเอามา3โลครับได้ประมาณเกือบ40ตัวปลาไหลนี่โลนึง200กว่าบาทนะซื้อมาประมาณโลนึงนะครับเขาบอกว่าปลาไหลหั่นท่อนเนี่ยมันก็กินดีแล้วก็อกไก่แช่เลือดนะครับนี่เรียบร้อย ปลาไหลนะครับเราจะเอามาหั่นท่อนแบบนี้นะครับพอเราหั่นแล้วเนี่ยเรารู้เลยครับว่าเลือดมันดีมากมันน่าจะคาวใช่ไหม
ดูดิพี่
เขาเลยนิยมกันดูดิ นี่ครับปลาไหลเราใช้เบ็ด2ตัวอย่างนี้เลยครับหัวกับหางไม่ว่ามันจะกินท่อนไหนก็จะได้โดน เมื่อกี้เห็นขึ้นมาจิบแล้วตัวนึง มีไซส์เลย อันนี้ก็เป็นอกไก่ครับ คลิปนี้เรามาเปรียบเทียบกันเลยอันไหนกินดีกว่ากัน ตี ไปแล้วอุ้ยออกไปนู่นเลยปลาไหล
เริ่มลูกแล้ว
ไม่เอาปล่อยฟรีเลยสายวิ่งแล้วเรามาวัด นี่ปลาดุกครับ สาดเลือด เรียกปลาครับ
สวายปะเมื่อกี้
เฮ้ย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 คันนู้น ปลาดุกเหรอ
ปลาดุกนะลอยให้มัน แรงดียังวะ
โอ้ยตัวส้นตีนว่ะ
เฮ้ยไปปลากิน เร็วเร็วเร็ว
ไหน
คันนู้นน่ะคันนู้น
อุ้ย
เออ
เร็ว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 พอดีเลยย้อนด้วยย้อนด้วยเร็ว
บุญ
ปลากิน ส่งไปส่งไป
เดี๋ยว
วิ่งไหมวิ่งไหม
ให้มันดึงไปก่อนไป
เอาส่งไปส่งไปส่งไป
ไปอยู่วะ
เช็คเบรกด้วยนะบุญเฮ้ยโต้ใครมาเนี่ย
ไปอยู่วะโต๊ะ
วิ่งวิ่งสายวิ่ง
มันวิ่งอยู่วะ
แล้วเมื่อกี้มันจิบตัวเบลเลอร์เลย
จิบใหญ่มากอะโต๊ะตัวนี้เลย
เซ็ตเบรกให้มันชัวร์นะ
ตัวโต๊ะ
เร็วเร็วโต้โต้คือความหวัง
เก็บ
โต้คือความหวัง
คันนี้ระวังคันนี้เอา
เอาเร็วๆอย่านานโต้
เก็บสายวัดเลยอ่ะ
เออเอาไอ อยู่ไหมวัดอีกวัดอีกวัดอีกเร็วเร็วเอออยู่ไหม
โอ้โหเข้าโต โอ้โหมันเข้าโต อยู่ปะ
โอ้โหอยู่นี้
นานไป
ต้องนานไปพี่
ปลามุดเข้าตอเฉยเลย
โอ้โห
นี่ครับเป็นรอยฟันเลยครับอาจจะไซส์ไม่ใหญ่อย่างนั้นอ่ะ เนี่ยรอยมันนิดเดียวไอชะโดป๊อกอะไรเงี้ยมั้ง
ปากเล็กไง
ไล่กัดเหรอ
เออมันไล่กัดหรือเปล่านั่นน่ะนั่นน่ะ ปลาดุกอ่ะ เหมือนปลาดุกมันหนีอะไรสักอย่างอ่ะ เนี่ย
ไม่ส่งแหละรอบหน้าวัดเลยแหละ
อะไร <laughs> อันนี้หมายธรรมชาติอย่างแท้จริง ธรรมชาติลงโทษ โอ้ย สงสารอ่ะ สงสารมดเนี่ย
เหม็นขี้
งั้นปลาดุกเราเกี่ยวสองตัวมั่งปะล่ะ ไอตัวหนึ่งจะว่ายไปซ้ายตัวหนึ่งจะว่ายไปขวาสายจะได้นิ่งๆ มิวมิวมิวมาเร็วเร็วเร็ว
พี่มิว พี่มิวเร็วเร็วเร็ว
ขอ
เร็ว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 
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เร็วไปอย่าเพิ่งส่งไปเลยส่ง
อุ้ยสายวิ่งยาวเลยเบาเบาเบาบุญ
ไปเลย เร็วเร็ว
เอา ถอยหลังมาถอยหลังมา
มิว
สับแรงๆนะ
เนี่ยมันลึกอ่ะ
เร็ว ไป เอ้ย ได้อยู่ สุดยอด พอ โอ้ยพอตึงๆไว้อย่างเดียว สุดยอด นานมากนานมากร้อนเหรอ
เฮ้ยอยู่อ่ะ
เข้าไหม
เอาไปเดียวดิ
เข้าไหมเฮ้ย ไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้า
อุ้ยตอนแรกคือมันแบบตึงมากอะ
ส่งไปพอหรือยัง โอ้โหยังไม่ถึงไหนเลยต้องส่งอีก
อ้าว
โอ
เนี่ยดูดิ้
ย
รอยมันเพิ่งอยู่ตรงนี้เองเห็นปะ
เหรอ
เนี่ย มันยาว
หรือเบ็ดมันเล็กไปวะหมิว
เออเรียกว่าบอกว่า
เนี่ยเบ็ดมันนิดเดียวเองอะ
เนี่ยแต่เขาบอกว่าให้ไว้ยาวๆ
เหรอ
เขาใช้เบ็ดใหญ่ปะ
อุ้ยตึงไหมเมื่อกี้
มัน ตอนที่หันหลังไปมันแบบมันหลุดแล้วอะ
งั้นพี่ต้องส่งนาเลยถ้ากินปลาไหลอะ
มันดีด เออใช่ลืม
เนี่ยดูดิ
พี่นึกว่าปลาดุก
ฟันเพิ่งอยู่ตรงนี้เอง
พูดไม่รู้ไงว่าปลาไอ้นี้มันปลาอะไร
โอ้ยไม่ง่ายอ่ะชะโดเหยื่อสดอ่ะ
เฮ้ยกัดนี่เลยวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อ
ต้องลองมาขับเมือบอีกอะ
ตามต่อ อีกแล้วกินอีกแล้วส่งไปใครเสียงก่อนใครเสียง
ไปแล้วดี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  ไปเลยยาวเลยจ้ะเฮ้ยเขาตอมาเนี่ยฟองฟอดเลยจ้ะส่วนเลยนะจ๊ะ
ยาวเลยยาวเลย ตัดแรงๆนะแรงๆ ปิด อีกอุ้ยเบรกหวานเบรกหวานสับไปสับไปสับไปเบรกหวานกำหน่อยกดหน่อย อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหมยังอยู่นะยังอยู่นะ ยังอยู่นะ
มานี่
มาดิ
มานี่
มาดิค่อยๆเก็บสายให้สายตึงเสมอ อยู่ไหม
อุ้ย ย้อน ย้อน ย้อน
มันคืออะไร
คืออะไร
เก็บกดมากครับหลายตัวแล้วหลายตัวแล้วหลุดหลายตัวแล้ว
นี่ไง
นี่ไง อุ้ย อุ้ยอุ้ย
มาสิ
ที่รอคอยขอบปาก ขอบปาก ตึงๆไว้นะอุ้ยชนเสาชนเสา ชนเสา อุ้ยเฉียวปัด เฮ้ย เฮ้ย
เย้ ว้าว
เวอร์ โดนบอกมี10 5 6ได้นะ5โอ้โห FC โคตรใหญ่ครับ
โอ้
มี 4-5 โลได้น่ะเนาะ
อันเนี้ยตัว สอง ที่ใหญ่เลยนะของชีวิตเลยเนี่ยตัวเนี้ย
มันกินแบบเบรกออกเลยครับ แล้วตัวอ้วนมากเลยนะ
วัดลอกกระแทกปากเลย
<laughs> มันไหม
หูมันมากพี่
โอ้ยสุดยอดครับวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วครับ ตามต่อ เฮ้ยคันที่ตีอกไก่มันเงียบเลยเนาะ
เนี่ยหนูเปลี่ยนเป็นปลาไหลแล้วพี่
เออเราเปลี่ยนเป็นปลาไหลกับปลาดุกด้วยดูแล้วสองอย่างนี้น่าจะ work ครับ
ค่ะ
อกไก่เงียบจริง โต้ฝากทิ้งหน่อยโต้ เฮ้ยได้ด้วย ได้ด้วย
ไป
เฮ้ย ชะโด ชะโดครับ
เมื่อกี้เราก็ฟ้องพอที่มันเข้ามาแบบนี้
อันนี้ใช้ไส้ปลาทูนะครับ
ไม่น่าใจนี่แหละที่มันมากวนเราพี่
เฮ้ยไส้ปลาทูมาแล้วครับแต้มที่2นะครับเป็นลูกมัน ครึ่งโลนี่มาอีกหนึ่งแต้มครับอันนี้เหยื่ออะไรครับ
ใช่ปะถูค่ะ
ไส้ปลาทูนะฮะเป็นชะโดป๊อกนะครับงานของเขาเลย คันขวาน่ะ เฮ้ยในไงสองต้นเลย
พี่
หมุนไป
สวนเลย สวนเลยก็เป็นมันเป้า
นี่
ตามนี่
ออกขวาออกขวาชะโดหนุ่มชะโดหนุ่ม เฮ้ยไปช่อน
เอ้า
อุ้ย
ตอนเหรอ
ใสสวย ยกมายักษ์ทองยักษ์ทอง
โอ้โห
โอ้ยเฝ้ามานานมากครับ
มันกินไอ้ไส้ปลาทูไปเยอะ
นี่ พุงพุ้ยเลยจ้า
เนี่ย
ทีเด็ดทีเด็ดวันนี้สายสดไม่อดตายครับทั้งช่อนทั้งชะโด สุดยอดตั้งแต่เช้าครับนี่จะเย็นแล้ว ไม่กล้าวัดครับกลัวขาด สายใหญ่อยู่ โอ้ยอยู่ด้วย อยู่ด้วยใหญ่ไหม โอ้โหชะโดป๊อก โอเค
เฮ้ย
อะไร
ไอ้โต้
ยิ้มนิ้วไหน <laughs> นี่ครับปลารวมวันนี้นะครับเหยื่อสดล้วนๆนะครับชะโดตัวนี้กินเหยื่อ ปลาดุก แล้วก็อันนี้พวกไส้ปลาทูอะไรต่างๆนะครับผมมันมากวันนี้
ปลาดุกชนเขื่อนนะครับ
อะไรนะ <laughs> MVP วันนี้นะครับนี่น้องบุญเลยกับปลาชะโดใช้เท่าไหร่
5 โล
5 โล 8ครับผม
4-5 โลได้แหละ นะก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาหาผลงานใหม่วันนี้มันมากนะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ตาบิโด สวัสดีครับ ตาบิโด
บุญจัดการบุญ โอ้ย
ขี้โอชิกะโล